เฮ้ย
อืม
คน
อืม
ถูกไหม
เออเบื่อตอนนี้เราต้องมาหาบ้านอีกแล้วอ่ะหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเรามีบ้านกันอยู่แล้วพนักงานมันเต็มบ้านเราไปหมดเลยอ่ะ
ยังใส
ใช่ไอ้ปากกาเหล็กของพี่
เอาไงกันดีอ่ะ
แล้วนี่แล้วแล้วแล้วนี่ยังไงคือไปขโมยเสื้อพนักงานมาใส่
แจงอ่ะ
ใช่มันมีพนักงานตัวหนึ่งอยู่ข้างๆบ้านอ่ะแล้วน้องปางตีมันแล้วเสื้อมันหลุดพอดีฉันก็เลยเอามาใส่อ่ะเท่เปล่า
โอ้ขโมยเขามาใส่จับเขาแก้ผ้าอีกอ่ะ
อื ม กลิ่นเหม็น
น่า
นี่ไง
หืนอยู่นะ
สงสาร
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทุกคนหิวกันไหมอ่ะตอนนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ท้องร้อง
ดูแล้วหิวจนหิวหิวจนกล้ามหดหมดแล้วเนี่ย
เออพี่กิจแปลก
เร็วเข้ามา
เออนายหุ่น
ไปอ่ะ
เร็วเข้ามา
ดีขึ้นนะเนี่ย
ทำไมมันโหดขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ย
ขายอาหารราคาถูกครับ
เออ
อาหารราคา
เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ย
ถูกคร
เฮ้ย
มีคันขายของเลยเห
บ
เออจริงเปล่าจริงเปล่าเฮ้ยไหนไหน
รอตอนนี้
เฮ้ยมันมีคนขาย
ไหนไหนไหน
อุ๊ยอาหารใหม่
ข้าวเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อืม
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว ๆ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  อย่าแตะต้องเลยนะพวกนาย ฉันอุตส่าห์หนีออกจากคุกนายมาขายของแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีผู้รอดชีวิตมาซื้อตั้งเยอะ ตอนนี้ฉันกำลังรวยเลย
เดี๋ยวก่อนพี่
เหรอ
อุ้ย
แป้งนายหายไปไหน
อะไร
แอบหยิบ
มานายหายไปหลายไปหลายเทปมากเลยนะ
ใช่
โอ้โฮ
อืม
จะไม่หายได้ไงอะ พวกนายอะกินอาหารที่ฉันหามาตลอดเลย แถมยังทำบ้านพัง แล้วก็ลากพนักงานอีเกียเข้ามา
ไปกินกัน
อยู่ที่นี่อะมันปลอดภัยกว่าเยอะ เอาแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
หมดเลย
โอ้โฮ
เออหนูว่ามัน
หมดกันจ่ายเงินด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะไม่มีไ
ไม่มีอ่ะ
เพื่อนกันน่ะขอกินบ้าง
ม่ได้พกมา
โถ่เอ๊ย
ขายอะไรทำไมไม่มีอะไรเลย
อะไรเนี่ย แล้วดูฉันเหลือถั่วเน่าอยู่อันเดียวกินถั่วเน่าก็ได้
ส่วน
อืม
เราจะบอกว่านายอ่ะพลาดมากเลยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราสร้างบ้านเป็นบ้านทรงญี่ปุ่นสวยมาก
โคลอเซียม
ผมขอคัดค้านโคลอ
โคลอเซียม
บอกว่าทรงญี่ปุ่น
เซียม
มันทรงญี่ปุ่นเหรอ ฉันเห็นว่าคนอื่นบอกว่ามันไม่ใช่นะ
ใช่
มันไม่ใช่
โคลอเซียม
เป็นญี่ปุ่นนายนายไปดูคลิปเราดิเป็นญี่ปุ่นมันสวยมากเลย
เลยเป็นโคลอเซียม
โคลอเซียม
โถ่เอ๊ยฉันไม่เชื่อนายหรอก
โคลอเซียมชัด
เดี๋ยวฉันจะไปหาที่อยู่ใหม่ ได้ข่าวว่าแถวนี้เนี่ยมีคนจะเปิดอะพาร์ตเมนต์ด้วย ฉันจะไปซื้อ
อืม
ๆอ่า
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแข่งกับเขาดีกว่า
ใช่เปิดแข่ง
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
ใช่
ถ้านายเปิดแข่งราคาถูกกว่า ฉันจะยอมเช่าห้องบ้านนายก็ได้ เพราะตอนนี้ฉันมีเงินเป็นฟ่อนเลยรวยมาก
เท่า
ฉัน
ว้า
จะ
ไหร่
ว
ให้เช่าวันละสามสิบล้าน
โอ้โฮ สามสิบล้าน งั้นโอเค แยกกันตรงนี้
<laughs>
อืม
เอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หยอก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 
นี่ ๆ ๆ ๆ ก่อนหน้านี้นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันมาแถวเนี้ย แล้วฉันก็เจอกับโรงครัวที่ใหญ่มาก แถมมันยังมีน้ำเลือดด้วย
ฮะ
นี่น่าจะเป็นน้ำ
น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เลือดจากผู้รอดชีวิตที่โดน
น้ำเลือด
น้ำเลือด
อีเกียเอาหัวฟาดอ่างแน่นอนอะ
อ้าว น่ากลัว
น้ำเลือด
เฮ้ย
เหมือนน้ำนี่เลยน้ำมะเขือเทศ
โอ้โฮ นาย นายดูหมิ่นน้ำมะเขือเทศได้ไง นี่มันน้ำเลือด เฮ้ย แล้ว
น้ำมะเขือ
เอ้า
พวกนายจะสร้างคอนโดที่ไหนอะ
เทศ
ถ้าสร้างแถวเนี้ย ฉัน ฉันว่าดีนะ
ก็ดีนะอยาก
เออเรา
แถวนี้อ่ะ
อยู่ใกล้น้ำเลือด
หาที่เช่าคอนโดอืมฮะ
อยากอยู่ใกล้น้ำเลือดอะ
ทำไมอะทำไมเล่นแกน้ำเลือด
นึก ทำไมทำไม ทำไมถึงอยากอยู่ใกล้น้ำเลือด
เออทำไมวะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคิดว่าเราสร้างคอนโดตรงนี้ดีไหมอะตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วก็สร้างขึ้นไปข้างบนไหม
เฮ้ยก็ดีนะ ชั้นแรกอะเป็นชั้นห้องครัว
ใช่
แล้วก็ข้างบนก็ทำเป็นห้องนอน
อืม
มีทั้งหมด สี่ ห้อง อะไรอย่างเงี้ย เป็นห้องของใครของมันดีเปล่า?
อุ้ย โดดขึ้นได้ด้วย
ก็ดีดิ
เออเห็นด้วยเห็นด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วหนูอ่ะห้า
อ๋อปางก็นอนในโรงครัวไง <laughs>
โอ้ยไม่ได้
กรรม
ไปเร็วไปช่วยหา
ปางก็นอนในน้ำเลือดนี่แหละ
เออนอนจุ่มน้ำเลือดแช่ออนเซ็น
เออจุ่มน้ำเลือดไป
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราแยกย้ายกันไปหาของมารู้สึกว่าด้านบนมันจะทะลุด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันไปหาไม้สวยๆมาให้นะ
โอเคจัดไปทุกคนส่วนปางจะยืนมอง
ตรงนี้ทะลุเหรอ
อ้าว
ออกไปเลย
ละเล่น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 
โอ้ยนี่เป็นโรงครัวสองอันติดเลยนะเนี่ยเราสร้างคอนโดได้สองอันเลยอะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเออใช่เห็นแล้วหูอย่าง
ว้าว
วู
จับ้
แจ่ม
หุย
เจ๋ง
ว้าว
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ฮะ
อะไรหรอ
ตรงนี้มันมีโต๊ะปิกนิกด้วย
เฮ้ย
ว้าวอุ่นจังเลย
ปิกนิก
โอ
ไหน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 
้
คืออะไร
ชอบ
มันต้องปิก
อ่ะ
อ่ะดูดิพี่แจงมาดูดิ
อ๋อมันเป็นแคมป์ไฟนายไม่เคยเห็นเหรอครั้งที่แล้วฉันกับพี่สาวของนายก็เคยเห็นไปแล้วโอ้โหเอ้ยไม่เห็นน่าตื่นเต้นเลย
เฮ้ย นายพอพอยืนยืนตรงนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โคตรเชยโคตรเชย โชคดีจริงๆที่พวกเราอ่ะสร้างบ้านแถวแถวชั้นวางไม้พอดีดูดิไม้เกิดเต็มไปหมดเลยโอ้ยเราจะเอากระจกมาวางไว้ข้างล่างอีกแล้วเหรอครับท่าน
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
เราต้องสอดส่องรอบข้างด้วยไง
เฮ้ยเอาโคมไฟมาติดไว้ข้างหน้าด้วยดีกว่าเผื่อว่าเวลาเราเดินไปที่ไหนไกลๆเนี่ยจะได้เห็นที่นี่สว่างๆอะเนาะ
โต๊ะโต๊ะ โอเค
ใช
อื่ มมีความรู้
เฮ้ยพวกนาย
อะไ
ทำไมหรือ
อะไรอะไร
ร
อ๋อฉันจะบอกฉันหลงทางแต่ฉันเจอเจอทางกลับแล้ว
เอา
โถ่เอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
โอ้รีบมาสร้างบ้านเลยโอ้ย
โวยวายตกใจ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ๊ยดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เพิ่งวันที่สามเองฉันว่าพวกพนักงานอีเกียยังไม่มาเจอเราหรอกเรา
เอาไงดี
ก็จริงอ่ะ
ทำงานต่อได้ตอนกลางคืนน่ะตอนนี้เราทำ
เออ
เออ
โอที
โอเค
พี่แล้วไอ้พื้นไม้เนี่ยเดี๋ยวแจงกลับให้แล้วกันแจงสงสารเหลือเกิน
มืดมาก
ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นเอ่อคล้ายๆกับ ห้องครัวของอพาร์ตเมนต์น่ะเนาะที่ใครสามารถมาใช้อะไรก็ได้
อืม
อ๋อ facility facility
เยี่ยม
อืมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเอ่อเอ๊ยด้านล่างเป็นห้องครัวแล้วก็ด้านบนเดี๋ยวจะเป็นห้องนอนฉันจะทำห้องนั่งเล่นไว้ด้วยนะสำหรับแบบให้พวกเรามานั่งดู
เฮ้ย
ว้าว
หนังดู Netflix กันน่ะ
อ๋อมัน
เอ้
เอ้ย
คือส่วนกลาง
ยฉันอยาก
โอ้โห
ใช่ไหมมันคือส่วนกลาง
ดูเรโนะอ่ะยังไม่ดูเรโนะเลย
เฮ้ยได้ดิฉันว่าแนนโนเนี่ยเราต้องดูกันหลายๆคนเนาะเราจะได้สนุกสนุก
เอาดิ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 
ใช่
พูดแล้วเศร้า
ทำไม
ทำไมครับ
ทำไมอะ
อ่ะ
ชีวิตจริงทำแบบนั้นไม่ได้
ฮะ
เอ
เอ้ย
เฮ้ย ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่รู้นะพี่กินนะไม่รู้นะ
พวกนายเดี๋ยวพวกนายไปหาโต๊ะไม้ตัวใหญ่ๆมานะเดี๋ยวฉันสร้างพื้นข้างบนให้
ข้างล่างตรงนี้เอาเป็นกระจกไหมเดี๋ยวฉันจะหากระจกมาให้อ่ะ
ได้เลยเฮ้ยหนูไปเอา
อุตส่าห์นั่งทำประตูตั้งนาน
หนูไปเอาไอ้บันไดมาดีกว่าเพราะว่าบันไดจะได้ขึ้นชั้นสองง่ายๆ
โอเค
ไปเอาโคมดีกว่าโคม
นี่ไงเหมือนเคยเห็นบันไดอยู่แถวนี้
น่าอยู่แถวนี้เออแถวแถวชั้นเนี่ยน่าจะมีอยู่
แถวแถวฉันเหรอไม่ได้แถวแถวเธอเหรอ
เออหึง
โอเคด้านหน้าตรงนี้
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเนี่ยชั้นล่างสุดอันนี้ก็คือชั้นหนึ่งนะครับผม
อู้มันสวยมากเลยนะเนี่ยตอนนี้บ้านเราอ่ะเฮ้ยเรียกบ้านไม่ได้ต้องเรียกคอนโด
เออ
พี่เกดทำอะไรอ่ะ
วางก่อน
เอาติดไฟอ่ะ
ทำไมวางไว้ข้างล่างอ่ะ
โอเค ด้านหน้ามีพนักงานอีเกียคนหนึ่งที่ฉันเอา
ข้างล่าง ข้างล่างอะไรพี่วางไว้ข้างบน
พี่วางข้างล่าง
เป็น ชุดปลอมๆมานะ จะได้แบบให้เขาคอยเฝ้ายาม
อ่ะเอาออกไปครับผมบัก
อาหารอยู่ข้างล่างครับ
อืม ไฟสีเขียวมันบั๊กอะไม่เป็นไรวางไว้อย่างนี้ก็ได้
เยี่ยมครับ
ใครเอาหุ่นนี่
ฉันได้ลูกสนุกมาเอาลูกสนุกไปตกแต่งด้านบนได้ไหมอะ
ไหนวะ
ได้ได้
เพื่อน
ได้เลย
ได้
ใครเอาหุ่นนี่วางนี้ทิ้งไปเลยว่าพนักงานอีโกอีเกีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ๊บ จุ๊บแจงเอาลูกสนุกมาให้จ้า
โอ้ยสวยเหรอ
เอา
สวยดิ มันมันอยู่
สวยละ
สวยเหรออะไรวะ
ฝั่งนี้ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งปะโถเอ้ย
เฮ้ย เราต้องทำบันไดจากด้านในด้วยไหมอะ
เออเนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าจากชั้นสองขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้นะน่ะ
ด้านใน
ใช่ งั้นเดี๋ยวหนูไปหาบันไดมาให้อีกอันหนึ่งแล้วกัน
แต่ด้านในยังไงอะในเมื่อมันมันมันเป็นตารางอะมันก็ทำบันไดขึ้นมาไม่ได้ดิ
โอเคครับ
ก็เอาออกช่องนึงไง
โอ๊ยมีเสียงมีเสียงไดโนเสาร์กรีดร้องตอน
อุ้ย
ว้าว
นี้ นั่นก็
เดินสำรอง
มีด้วยเหรอ
คือ
ว่าอะไรอะ
ท้องฉันเองมันร้อง
ตรงนี้บันไดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มออกไปหาอาหารเพื่อเอามาวางไว้ในชั้นล่างสุดของคอนโดของเรานะเพื่อน
อุ้ยตรงนี้
ได้เลย
โอเค
ตรงนี้มีเลมอนเต็มเลย
เฮ้ย นี่ไงเลมอนที่พี่ไม้เก็บไปอะเมื่อกี้แผงหนึ่งอะ
เลมอนเลมอนเลมอน
ฉันเก็บเก็บเก็บ
บันไดมันจะขึ้นมายังไงมันมีอีซี่ซี่ตรงนี้ด้วยอะ
ไหนอะ
เนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขึ้นได้ขึ้นได้
แล้วเราก็
ชั้นแรกจะเอาเป็นอะไรดีครับ ห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นดี
เอาเป็นห้อง
ฮ่องกง
ห้องนั่งนอน
ห้องนั่งนอน โอเค
เอาเอาเอาจะนอนเดิน
งั้นเอาทั้งเตียงทั้งเก้าอี้มารวมตัวกันเลย
นี่ทุกคนเดินขึ้นมาได้เลยนะ
โซฟาตัวแรกวางไว้ตรงนี้ อ้าว ไอ้ปางเอ้ยปางเขาลงไปทำไม
เราวาง
เฮ้ยแป๊บนึง
นี่ทุกคนดูเก้าอี้เหลืองสองอันสวยเปล่า
ดูดูดู
ไม่เห็นเลย
ไหนอะว้าวอลามแท้อะไรตะลึงนะข้างบนน่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ขอนั่งก่อนเลยลองนั่ง
เออ
เฮ้ย
จัดไป
ว้าว
เหมือนโต๊ะไอ้นี่เลยอะโซฟาแบบในสปา นี่ ทุกคนเรามีทีวีขนาดใหญ่เอาไว้ดูทีวีด้วยนะ
โต๊ะไม้ขนาดใหญ่ เอ
เราเอาเราเอาโต๊ะสนุกมาวางแทนได้ไหม
อ ทุกอย่างมีสีเหลืองไปหมด โอ้โหนี่ยังกับโรงหนังเลยอะพี่ไม้
อันนี้ปางวางแบบไหน
โหนี่คือ ตาบอดได้เลยเนี่ยนั่งใกล้มาก
เออ โอ้โอ้สายตาเสียโอ้โอ้ช่วยด้วย
พอดีเราสายตาสั้นน่ะ
ปางเห็นพี่
โอ้โห
ลอยฟ้าอยู่ป่ะ
เห็น
เห็นอยู่ พี่กิจกำลังลอยฟ้า
พี่กิตมีพลังวิเศษ นี่ หนูจะบอกเลยนะว่าบ้านเราอ่ะ
ว้าว
จะต้องมีแท่งเหล็ก
มีอะไรครับ
รั้วเหล็กเอาไว้กันอีเกีย
มีอะไรครับ
เย้
หนูจะทำรั้วเหล็กนี่รั้วไม้ไม่ให้เข้าเลยเห็นไหม
อุ้ย
นี่ รอบๆเราเตียงนุ่มๆขึงไว้ก็ได้นะ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน มันมืดแล้ว กลับบ้านก่อน
โอ้ my gosh ฉันยังไม่ได้ยินเสียงพนักงานอีเกียเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรมะ
งั้นก็น่าจะปลอดภัยแหละ ทำไปก่อนก็ได้
ได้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 ถ้าฉันเจอพนักงานอีเกียแล้วเดี๋ยวฉันจะบอก
โอเค เราต้องเอาไฟมาใส่บ้านเราเยอะๆนะ บ้านเราจะได้สว่าง
เอาเป็นอะไรดีอะเอาไฟแบบเป็นโคมหรือว่าเอาไฟแบบเป็นยังไงดีเดี๋ยวฉันหาให้
เอาไฟสวยๆสวยๆอ่ะนายนายเจอแบบไหนนายเอามาก่อนก็ได้
เรา
โอเค ไฟแบบสวยๆ ไฟแบบแป้งๆสินะ
เฮอ
อื ม
เออ
ใครออกไปจากบ้านอ่ะนายหาโต๊ะไม้ใหญ่ๆมาให้หน่อยนะ
โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันหาโต๊ะไม้ใหญ่ๆ เอาใหญ่ขนาดไหนอะ
นี่เราติดสปอตไว้สปอ
ใหญ่แบบ ใหญ่แบบ
คือลือนะ
ตไลท์
ใหญ่อย่างเงี้ย
แบบใหญ่อย่างงี้นะ
อืม
ใช่
ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย
โอเค ฉันหาโต๊ะไม้ใหญ่มาให้พวกนายแล้ว
ไหนไหน
พวกนายโต๊ะไม้ใหญ่
ทุกคน
โต๊ะไม้ใหญ่
โอ้
มี
โหใหญ่มาก
อีเกียเนี่ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
อ้าย
โอ้ยเจ๊แป้ง
ได้ยินแล้ว
ตาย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 เราเนี่ยตาย
หนูแอบอยู่หนูแอบอยู่
ตายแล้ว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 
หนูแอบหนูแอบ
โอ้ย
อย่าหาท
ไม่เห็นหนูแล้ว พี่แจ๊คช่วยด้วย
บ้านของพวกเรามันไม่ปลอดภัยเอาซะเลยเออเออ
มันยังไม่เสร็จนะเฮ้ยทำไมมันมาเต็มเลยอ่ะ
พี่กิตปลอดภัยไหม
อืมอืมโอ้
ำ
ไม่
ย
ลืมปิดข้างบน
ไม่ไม่
ผู้ชายวิ่งไล่
ฉันว่าฉันน่าจะรอดแหละฉัน
ไม่ไม่ปลอดภัย
ฉันสร้างบ้านขนาดเล็กเอาไว้ฉันคิดว่าฉันน่าจะปลอดภัย
ตอนนี้ฉันอยู่กับพี่กิตพวกเราปลอดภัยมั้งมีมีมี
ให้ฉันเข้า
อยู่ชั้นหนึ่ง
เรา
อัน
อะครับ
ด้วย
เดียวพอดีเลย
เราโดนต่อยอยู่หน้าเหลืองหมดแล้วเนี่ย
ให้หนูเข้าด้วยสิอ้า
โอ้ยพี่กิตระวังนะระวังนะระวังนะ
ส่งพยาบาลอยู่ชั้นหนึ่ง
เอานี่ไปเอานี่ไป
หนูต้องอยู่ให้นิ่งที่สุด
โอเค
โอ้ยพี่กิตหนูขอด้วยดิ
ขออะไร
พี่กิตขอกล่องปฐมพยาบาลด้วย
ขอเข้า <laughs> ไอ้ปางขอเข้า
เอาไม่เข้าก็ได้
ป้าป้าปางวิ่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
ไม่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 ไปไหนไม่ได้เลยพี่
โอ้ยตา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 ย
เอานี่นี่นี่กล่องปฐมพยาบาลปางเอาไปเอาไป
เขาอยู่บนหัวหนู เดี๋ยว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 ตื้อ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 
โอ
ตื้อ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 
้ คือปางสามารถที่จะปฐมพยาบาลไปพร้อมกับอีเกียเหยียบหัวได้
มันคือกายกรรม
โอ้ฉันโอ้โหมากเลยว่ะฉันว่าฉันปลอดภัยแหละตรงเนี้ย
แจงอยากไม่ปลอดภัยเปล่า
ฉันกำลัง ยืนจ้องหน้าอีเกียอยู่
อ๋อมันคือกายกรรมเปียงยาง
ดูด้านบนมีตัวบึกมากกำลังเหยียบหัวตัวขาวอยู่
ตื้อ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 
ตึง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 
นี่กายกรรมกวางเจาเลยเนี่ย
ตื้อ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 
ไปอยู่อย่างนั้นนะห้ามไปไหนเด็ดขาดไปพี่กิตพวกเราปลอดภัยละ
สุด
โอ้ขออยู่ด้วย
พี่ออกมา
หนูว่าหนูจะขยับแล้วนะ
อย่า
อย่า
หนูอยากขยับแล้ว ฮ่าฮ่าหนูหลุดพ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ย
คืนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีพวกเราไม่โดนอีเกีย
ตามพี่มา เฮ้ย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 
เอาปางปาง
จับกินและแถมยังสามารถจับอีเกียได้ตั้งตัวนึงแน่
ปางไม่โดน ปางโดนขี่คอ
เชิญเลยเชิญเลยคุณอีเกีย
ๆคือปางเข้าไปในบ้านกระโดดขี่คออีกเหรอ
โอ้มันเสน่ห์แรง
น่าสงสารมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ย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 
โหเกือบตายขอกินยาหน่อยเหอะพี่
โห บ้านเราพนักงานอีเกียมันดันเข้ามาได้ยังไงอะ
นั่นน่ะดิฉันว่าฉันต้องรีบแต่งห้องแล้วแหละเพราะว่าข้างบนมันยังสร้างไม่เสร็จไงเราน่าจะอันตราย
ไม่แน่ใจ อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
อืม
เราอาจจะต้องเสียสละด้านล่างเป็นที่พักพนักงานอีเกียก็ได้นะ
อีกแล้วเหรอ
เออเราควรไปชั้นสองอ่ะข้างล่างคือแบบว่าเป็นจุดล่อพนักงานอีเกียให้เข้าไปข้างใน
นั่นน่ะสิ
อืมก็ดีนะก็ดีนะเชิงซิงค์น้ำหรอกเพื่อนมันเป็นแบบ
เฮ้ย พนักงานอีเกียมาอยู่เต็มเต็มรอบบ้านเราเลยอ่ะ
โอ้ก็นายบอกอยากได้อะไรใหญ่ๆอ่ะฉันก็เลยหามาให้ใหญ่ๆ
เออไม่
ฉันไม่ได้อยากได้ใหญ่แบบนี้ฉันอยากได้คนละใหญ่
เบ้อเริ่ม
อะไรใหญ่เหรอ
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะนายไม่ได้บอกอ่ะ
พนักงานใหญ่พนักงานใหญ่
นี่พนักงานบ้าบ้าบอบ้าบอ
เฮ้ยทุกคนทุกคน
พอลำบึก
ห่างจากบ้านเพียงแค่นิดเดียวอ่ะตรงประชาสัมพันธ์อ่ะมีอาหารด้วยมีเลโม่
เอ
เฮ้ย
ด้วย
อ ใช่
กินด้วย
เก็บก่อน
นี่นี่นี่มีเลมอนกับน้ำดื่ม
เฮ้ย ฉันเจอพนักงานครึ่งตัว
เฮ้ย
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
ไปดูดิ
อีกแล้วเหรอทุกคน
มันมาได้ไงอะมันโดนเพื่อนมันแทะหรือเปล่า
มันมาจากวัน วันแดงเดือดหรือวันหมอกหรือเปล่าอะ พ แล้วพนักงานครึ่งตัวแล้วมันเดินได้ยังไงอะ
ไม่รู้มันอาจ
ครึ่งตัว
จะรอด
ไงใช้
จะใช้
เว้ย
ขาไง
สะดือเดินแหละฉันว่า
สูง
จุ๊บแจง
เฮ้ย
จุ๊บแจงจุ๊บแจงให้มันเดิน
พี่แจง พี่แจงพี่แจงรวมร่างอ่ะ
จะไปขี่มันทำไมอ่ะ
จุ๊บแจงเหมือนขี่ช้างเลย
เฮ้ยพี่กิตรวมร่าง
เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้
ขี่ไปกัน
สนุกอะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เออ
เฮ้ยสบายเนาะเราไม่ต้องเดินเองเลยอ่ะไปไป
ใช่
เออดีจังเลย
ไปพนักงานไปไปไป
เหมือนมีสัตว์เลี้ยงเลยอ่ะหุย
ดู
เห็นพนักงานอีเกียร่างล่ำๆแล้วนึกถึงพี่กิตตอนที่มีข้าวมีข้าวกินนะ
อืมพี่
ตอนนี้พี่กิต
มีข้าวกินด้วยนะ
ไม่ได้กินข้าวนานนะ
อดอยากแล้ว
แล้วตอนนี้เป็นร่างอดอยากเหรอ
ใช่พี่กิตร่างอดอยาก
ใช่
หลังบ้านเรามีนี่ด้วย
อะไร
สนามเด็กเล่น
ใช่เหรอ
ว้า
จริงเหรอ?
ว ใช่ใช่มีของตกแต่งเพียบเลยข้างล่างอ่ะ
ไหนอะไหน
ไหนขอดูหน่อย
นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่อุ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ผิวปากอุ๊ย
มีกระเป๋าพยาบาลด้วยล่ะฮ่าฮ่านี่คือแหล่งฟาร์มชั้นยอดอุ้ยมีคอมพิวเตอร์มีคอมพิวเตอร์
เอาไปด้วย เอาไปด้วยไหนคอมพิวเตอร์
ว้าย
โอ้โห
นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ดูดิมีห้องคอมเลยห้อง
ไหน ๆ ๆ ๆ
cast เกม
โอ
เฮ้
้
ย
เราจะได้
เฮ้ยมีนกเพนกวิน
ปาง
cast เกม
มามีนกมีน้องหลามไหม
ปางเอาจอไป พี่เอา ซี พี ยูไป
เหมาครับเหมาเหมา
ได้เลยครับพี่กิตเอาเก้าอี้มา
เอาจอไปเออ
โอ้โหเอาทีวีดีกว่าจอใหญ่กว่าผมมี
โอเค
ยอดอะไรจ๊ะ
ปาง ทำไมวางจออย่างเงี้ย
ให้ก็วางสวยงาม
วางจอเบี้ยวอ่ะ
<laughs> ก็สวยงามดีออกเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพนักงานอีเกียไร้ขาไปอยู่แถวบ้านเรานะ
พี่ ไอ้ไอ้ เตียงอะเตียงอะ เตียงพี่อะ เอาแปะ ๆ เร็ว ๆ มัน เดี๋ยวมันเข้า
มาเข้ามาชั้นแรกน่าจะปลอดภัย
ปลอดภัย
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ
เราจะปลอดภัยไหมอ่ะเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเจ๊เจ๊
พี่แป้ง
อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
พี่ไม้พี่ไม้ขอเข้าด้วยพี่ไม้ขอเข้าด้วย
เอาพวกคุณ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
นี่ไง
ทำอะไรกันเนี่ยอือหือ
โอเคโอเค
สว่างเชียวมุมนี้
นี่พวกเราถือว่าปลอดภัยแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง
เฮ้ยเฮ้ยมัน excuse me มัน excuse me เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับคุณลูกค้าไม่ได้
เปิดทำขืออะไร เปิดมันก็เข้ามาสิ
ไม่เห็นเลย
ถึงแม้ว่าเราจะเคยเป็นเพื่อนกันในสมัยทำงานอีเกียแต่ฉันก็ไม่ให้นายเข้ามาหรอกนะ
นายเคยเป็นเพื่อนมันด้วยเหรอ
เอก
ฉันเคยคนนั้นน่ะชื่อพรเทพ
ฮะ
อีกแล้ว
อืม
ทำไมทุกคนต้องมีพร
คน เราจะบอกว่าตอนเนี้ยเรามากันไกลแล้วอะ แล้วเราจำได้ไหมว่าเราขาดใครไป
พี่โม
โอ้พี่ชะโม่หายไปไหนอะ
ต้องทำ เออ ภารกิจตามหาพี่ชาโม่ ตอนแรกฉันคิดว่าอยู่กับนายอะ สล็อต
เออฉันจำได้ว่าตอนนั้นน่ะฉันกับพี่ชาโม่จะแยกกันไปทำธุรกิจพันล้านแล้วฉันก็เลยไปขายอาหารสงสัยพี่โม่ไปเปิดร้านนวดแน่เลย
อืม อย่างพี่โมไม่น่าเปิดร้านนวด พี่โมน่าจะเปิดร้านอาวุธ เพราะว่าพี่โมอ่ะดุมาก
<chuckles>
ไม่รู้แฮะ
อ้าว
หนูจะออกไปสำรวจนะพี่ ทุกคนคะ หนูออกไปสำรวจก่อนนะ
โอเคพี่ขึ้นมาดูข้างบนแล้ว
เหมือนตอนนี้เนี่ยพนักงานหายไปหมดแล้วนะ
ของอร่อย
มันเงียบๆแล้วอ่ะใกล้ใกล้จะสว่างแล้วมั้ง
นั่นน่ะดิไม่มี
น่าจะใกล้แล้วเหรอมั้ง
ไม่เหลือ
นี่ก็ผ่านมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วฮะ
เฮ้ย มันมันเอสคิวมีแล้วมันเอสคิวมีอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เจอเราอะดิ
เฮ้ยปาปาปาเข้ามา
มันเจอเรา มันเจอเรา
ไอ้ปาง
อ๋อ โอ้โอ้
ปางปิดด้วยปางปิดด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กิดโดนพี่กิดโดน
ลบ
แล้วพี่กิต
อุ้ยโอ้โห
ผลัก ผลักมันผลักมัน
มาถึงหน้าบ้านเลย
นี่ กระเด็น กระเด็น ผลักมัน
อื
เอาให้กระเด็น มาดิ
ม
มาดิ ก็มาดิครับ เฮ้ย มันวิ่งหนี มันวิ่งหนี
มันกลัวเราแล้วล่ะอุ้ยเท้ามันผูกเข้ามา
กลัวมันกลัวเรามันกลัวเรา
เท้ามันผูกเข้ามา
ไหนอะไหนอะ
เฮ้ยแน่จริงก็เข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามาดิ
ฝั่งนี้
เข้ามาเมื่อไหร่ผลักเมื่อนั้นนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิวะมาดิวะ
เออ
โจ
เอ้ย
เฮ้ย
มีคนปิดรูขึ้นเราแล้ว
ปิดดิมันลงมา
มันก็ลงมาได้นะ
โอ้
สว่างเฮ้ยสว่างแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู นี่เห็นว่าเป็นตอนกลางคืนนะเนี่ยตอนเช้าฉันจะยีหัวมัน
เอ้ย
อ้าว
อย่างห้าว
ไปไปยี
สว่างแล้วสว่างแล้ว
เลย
หัวมันกัน
ไปยีหัวมันกัน
<chuckles>